สวัสดีครับ ก่อนนอน ทักทายกันหน่อยครับ พอดีเอ่อ จะไปบ้านไพวัน เอ่อตรงนี้ก่อนถึงไฟแดงห้วยเฝ้านะ รถจอดเต็มเลยไม่รู้ว่าเขามีอะไรกัน อ่ะ พาเยี่ยมชม เมื่อกี้เจอรถป้ายแดงคันหนึ่งนะ สีขาวจอดอยู่ตรงนู้น ไม่มีแผ่นป้ายพรบ สวัสดีครับน้องป้อม ประสบพบเจอเดี๋ยวไปดูก่อนว่า ใครตั้ง หมวกทองเรียกเป่ารถทุกคน โดยไม่ไม่มีเหตุอันชวนอันควรเชื่อนะ เดี๋ยวผมจะไปดู ว่าเมื่อกี้นี้ ยศอะไร ที่เป่า ทางวันนะ มีผู้ต้องหาอยู่ในรถแล้ว ด่านป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ตั้งตั้งป้ายอย่างนี้ใครเอ่อรถรถอ่านออกไหมเนี่ยตั้งป้ายยังเขียงเนี่ย ตั้ง ตั้งป้ายยังเขียงเนี่ย เอาเดี๋ยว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 ผมถ่ายยังเขียงให้แล้วกันสภพันตำรวจตี ธีรพันธ์ ออกถ่ายงงไม่ได้เดี๋ยวรถชนครับตั้งป้ายยังเฉียง เนี่ยตั้งตั้งป้ายยังเฉียงเนี่ย อ้าวแล้วแล้วตั้งกลัวยังไงฮะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เราผู้กองมาแล้วหนู
ไหนอ่ะ
กองผู้ทหารโน่นครับ
ผู้กองอะไร ครับ ผมจะไม่ไลฟ์แล้วแต่มีคนเป่าเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์อยู่ อ่ะ เมื่อเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมมาจากฝั่งนี้นะ แล้วป้ายร้อยห้าสิบเมตรอยู่ไหนครับป้ายร้อยห้าสิบเมตรอยู่ตรงไหนครับ ถึงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนับเก้าเลย โทษครับพอดีมือน่าจะโดนอะไรไม่รู้ เลยนิดนึง เนี่ย แรกผมจะไม่ลงแล้วพอดีผมไปธุระ แต่พอดีอ่าตำรวจ เรียกเป่า ก็เลยลงมาดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเดินดูร้อยป้ายร้อยห้าสิบเมตร ดูว่าว่าจะมีไหม รอบดึกครับ เอ่อขากล้องมันงอกแงกงอกแงกครับ อาจจะตัดชั่วคู่ชั่วคราวนะครับ อ้าว เอ่อมีใครเห็นป้ายร้อยห้าสิบเมตรบ้างครับ แต่ผมเห็นแล้ว แต่ เนี่ย คนขับรถมาเห็นไหมป้ายเนี่ยร้อยห้าสิบเมตร ร้อยห้าสิบเมตร ถึงจุดตรวจ กรุณาลดความเร็ว โอ้โห คนขับคนเนี่ยคนขับรถมาเห็นไหมครับ เห็นไหมป้ายเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟให้ ป้าย
ที่นี่เรียกอะไร
เอ่อ ไฟแดงห้วยเฝ้า
ไฟแดงห้วยเป้า
ไฟแดงห้วยเฝ้า
ไฟแดงห้วยเป้า
ห้วยเฝ้า
ห้วยเป้า
ขาเข้าพัทยา
ไฟแดงห้วยเป้าขาเข้าพัทยาเลยปีหนึ่งมาหน่อยนึง แมนเลยเต้นรถ
ตรงเต็นท์รถเลย
ตรงเต้นรถ แมน
อ้าว ตอนนี้ผมเดินมาประมาณ จากจากตรงนี้ไปถึงด่านอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเมตรมั้ง แต่ป้ายอ่ะ ป้ายตั้งข้างทางอ่ะไม่มีใครเห็นแล้วครับ ป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรไม่ได้นะ เบรกอยู่ไหมเนี่ย รถเทรลเลอร์โอ้โห ลงลงรถมาพี่ฝากข้างๆหน่อยว่า
อืม ลุยเลย
บอกผมไลฟ์สดอยู่
อืม
ขากล้องงองแงงงแง มันจะตัดสองรอบแล้วเนี่ย ขากล้องงองแงงงองแง สภ.หนองขามครับ ตั้งด่านก่อนถึงไฟแดงประมาณสักห้าสิบเมตรไฟแดงห้วยเฝ้า ขาเข้าพัทยาครับ ไฟแดงห้วยเฝ้าก่อน เอ่อขาเข้าพัทยา
ไลฟ์ไลฟ์ต่อมันไลฟ์ต่อ
โอ้โหรถแต่ละคันวิ่งมาเนี่ย คันไหนเบรกไม่อยู่นี่ เพราะว่าเอ่อมันมันจะมืดนะ กล้องผมก็สว่างอยู่ตรงเนี้ยมืดมาก เวลาวิ่งมาแล้วไม่เห็นเลย เพราะว่า เวลาวิ่งมานะ เนี่ย ก่อนถึงด่านประมาณห้าสิบเมตรก็ จะเป็นไฟแดง คนขับรถนึกว่าเป็นไฟแดงอ่ะแต่นี่คือด่านนะก่อนก่อนถึงไฟแดงประมาณห้าสิบเมตรไฟแดงห้วยเฝ้าขาเข้าพัทยา นะครับ ป้ายร้อยห้าสิบเมตรเห็นไหมครับ ใครจะเห็นเนี่ยป้ายเนี่ยเห็นไหมป้าย ใครจะเห็นมืดตื้อ ไม่ได้ติดไฟแดงนะครับ อันนี้ติดด่านนะ เนี่ยรถที่ติดเนี่ยติดด่าน วางไว้ในจอด
แบบหนูก็ไม่มี ไม่เป็นไร ไม่ยอมเลิก
เราไม่คุย
อืม นี่ไงให้หนูมาคุยเนี่ย
โอ้
เอาแต่น้ำมา
เออ เนี่ย
ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
วัฒนาเข้ามาดูบอกให้มาแต่คอนไม่มา
ไม่มาครูเรียกแล้ว
มืดนะ ถ้าถ้าสายตาเปล่าเนี่ยมืดมากที่มา มืด ปกติถ้าเป็นกลางวันอะตรงเนี้ยถ้ารถติดอะจะติดไฟแดงนะ แต่นี้ติดอะไรไม่รู้ติดด่านเหรอ ป้ายร้อยห้าสิบเมตรมืดตื้อ ไม่กล้าข้ามไปหาตำรวจที่ถือกระบอกเปล่าเมื่อกี้เนี่ยกลัวรถชนรถเยอะมากครับ ขนาดกี่ทุ่มมันเนี่ยห้าทุ่ม ใช่ปะ ห้าทุ่มครึ่ง รถยังเยอะอยู่เลยปกติถ้าไม่มีด่านก็ อันนี้ไปแล้วตรงนี้ก็จะโล่งๆจะติดไฟแค่ไฟแดงนิดหน่อย ป้ายร้อยห้าสิบเมตรใครจะเห็น ฮะมีคนเห็นไหมเนี่ย ป้ายร้อยห้าสิบเมตร ตั้งอยู่ข้างทางนี่ กล้องผมก็สว่างอยู่นะแต่ถ้าถ้าเป็น ไม่ผ่านกล้องอ่ะมืดมืดหมดน่ะ มีไฟแค่ของของกรมทางหลวงอันเนี้ยไฟของกรมทางหลวงที่อยู่เอ่อทางด่วน ฝั่งนี้ไม่มีไฟเลยนะมืดตื้อเลย มืดมาก โอ้นอนกันหมดแล้วไม่มีใครเข้ามาดูเลย ใครอะไรมาดูอะไรนี่แหละอ๋อ
หกสิบเอ็ด
อืม เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเดินไปดูป้าย ว่าใครเป็นหัวหน้าด่าน มอไซค์เกือบชนผมอ่ะ มันมืดนะ ดูมอไซค์วิ่ง หืม <laughs> รถรถหรูรถหรูจะวิ่งตามมอไซค์ มอมอไซค์วิ่งวิ่งเข้าช่องนี้ได้นะมอไซค์อะช่องเนี้ย เมื่อกี้เกือบชนผม ผมผิดครับผมลงไปถนนตอนนี้ผมอยู่บนฟุตบาทนะ ฟุตบาท ไม่ได้ก่อกวนใครนะครับ เนี่ย หลุดหลุดจากด่านไปก็ไปเจอไฟแดง ไฟแดงห้วยเฝ้า ขาเข้าพัทยาครับ น้องเล็กมากับใครก็ได้โตแล้ว เล็ก เล็กมากับใคร โตแล้วมากับใครก็ได้ พอดีนั่งกินปลาอยู่เมื่อกี้นี่ อร่อยมากเลยน้องเล็กปลา เนี่ย พอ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 เราวิ่งไปก็ไปติดไฟแดงมันก็เลยติด
ใช่
นี่แหละรถเทรลเลอร์
ติดด่าน
ขนาดเกือบเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ปกติแค่ติดไฟแดงเขาก็เบื่อจะตายแล้ว มาตั้งด่านหน้าไฟแดงนะ แล้ว ที่รถติดเพราะว่า คนถือกระบอกเป่า เป่าทุกคนนะ ที่อยากเป่า โดนไหม ครับคุณมิติ ผมไม่ได้ขับรถผมนั่งข้าง มีคนขับรถโดนเป่า แต่ว่าเป่าไม่ขึ้นเฉยๆเขาไม่ดื่มครับ คุณมิติ รถติดอะไรครับหน้าเต็นท์รถ จะจะจะข้ามไปหาฝั่งนู้นข้ามไม่ได้เดี๋ยวรถชน ที่คนดีเป็นคนเนี้ย เนี่ยเป่าทุกคัน หมวกทองร่วมกับ
จราจร
จราจร
ได้
รถได้ มีอำนาจหยุดรถ
แปดห้า สี่แซว
สองกลุ่มเลย เวลาไลฟ์สดทำไมเสียงดัง หมวกทองร่วมกับจราจรเหรอ แต่ในในป้ายเมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายป้ายป้ายมันเฉียงเฉียงเนาะ เนี่ย เรียกเรียกรถหยุดทุกคัน ทำให้รถติดนะ เรียกรถหยุดแล้วก็เทส ทุกคัน
ยาเขาจะมา
ฮะ
ขับขับรถก่อนเขาจะส่งยา
ใครจะส่งยาเอาเอา
รอซื้อมาแล้วนะ
เอาเดี๋ยว
ไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคุยเอาคุยคุยกับผมก็ได้
ไปคุยไปไปไปก่อน
มา มา
เขาจะมาส่งยา พวกรออยู่ตายจะโดนจะตายแล้ว
จริงเดี๋ยวจริงจริงหรือเปล่า
จริงเนี่ยจับอยู่เนี่ย
อ้าว ถ้า ผู้กองพูดมาพูดมาใส่ใส่กล้องเลยอ้าว
เออเห็นไหมรอซื้อมาสามร้อยแล้ว
ฮะ จริงเปล่า
จริงที่พูดเล่น
เอาเอาเดี๋ยวผมอยู่ด้วยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไลฟ์
ไม่ได้หรอก ไม่ไม่
เดี๋ยว
ยาบ้าจะมารอเลยเดี๋ยวมันยิงปงยิงปืนปืนไป
ได้ ฮะ
เดี๋ยวมันยิงปงยิงปืน
ไม่เป็นไรผมผมไม่กลัว
เดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ผมไม่กลัวตายหรอกครับ ฮะ อ่า
พวกรอตายจะโดนรอ
ก็ผ่านมาเฉยๆเนี่ย
แต่มันดีแล้วล่ะพวกมาเยี่ยมกันก็ดีใจจะตาย
เออ ผ่านมาเฉยแล้วแล้วแล้วผู้กองบอกว่าอะไร
ส่งยาส่งยาเขาจะมาส่งยา
ใครจะมาตั้งด่านอย่างนี้ใครจะมาส่งยา
จะบ้าว่าเขาจับได้แล้ว
เออ
จับแล้วเขาจะมาอยู่
เออเออผมอยู่ด้วยก็ได้
ได้ได้
ได้
ไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยว
เขาไปหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงสื่อให้
ค่อยลงเขาเขาจับได้เยอะก่อนแล้วค่อยมาลง
ใช่ป่ะ ล่อล่อซื้อเดี๋ยวผมลงสื่อ
แต่รอซื้อมาไปไป
ลงสื่อให้เอาจริง
ไป ไปไปไปหน้าไป
ฮะ
ค่อยว่ากันวันนี้มียา ขอร้อง
ฮะ
ไปก่อนไปก่อน
ผมลงเดี๋ยวผมลงสื่อให้ผมมีสื่อใหญ่อยู่นะ ขามันงองแงแงชอบไปโดน ฮะ
เกียร์
ฮะ
ใช่ไหม
เอ่อ มาเดี๋ยว
อะไร
เราไปคุยกันงดไปคุยกันงด อยู่อยู่ไม่ไปไหนวันเนี้ยมึงไงไปเออขออภัยครับเพราะว่าขามันงองแงก ขามันไม่ดีมันงอกแงกแล้วไปโดนมันก็เลยจะตัดไป เอ่อผู้กองบอกว่ามีการ ล่อซื้อยาสามร้อยเม็ด นะ โอเคเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อน แล้วก็ผมจะเฝ้าอยู่เนี่ยดูมีการล่อซื้อไหม แต่ตอนเนี้ยรถจอดเยอะแยะเนี่ย โดนเป่าทั้งนั้นเลยนะ โดนเป่า มีเอ่อน่าจะมีเสียงเข้าโทรศัพท์ผมอยู่นะ ที่ผู้กองผู้กองแล้วผู้กองเตชิน
ไปที่
ผู้กองเตชินพูดเมื่อกี้นี้น่าจะเข้าโทรศัพท์ผมอยู่ บอกให้ผมไปก่อนไปก่อนกำลังล่อซื้อยา ตั้งด่านแบบนี้ล่อซื้อยาได้ไหมครับ ผมถามหน่อย ล่อซื้อยาก็เป็นของสืบใช่ไหม ฮะ มีการ ให้ผมหนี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 มีการล่อซื้อยา
หมายความว่าไง
ฮะ
ว่าไง
เออเดี๋ยว วันนี้ไม่นอนหรอกจะเฝ้าอยู่เนี่ย จะดูว่าล่อซื้อยาจริงไหม แต่ที่เห็นน่ะ คือ เป่าทั้งนั้นเลยนะ ด่านเป่า แล้วบอกว่าจะล่อซื้อยา ครับคุณติ มันต้มผมอยู่ แต่ผมไม่ไปไหนหรอก อยู่แถวนี้แหละ ระวังต้ม <laughs> เออ น้องแจ็คยังอยู่ไหมขอเบอร์ผู้กำกับหน่อยดิ มาตั้งด่านเป่าเมาเนี่ย แล้วบอกว่า กำลังล่อซื้อยา มันใช่เหรอครับ เนี่ยรถที่รถจอดฝั่งซ้ายทั้งหมดโดนเป่าทั้งหมดเลยนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเฝ้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะ วนวนไปใหม่เดี๋ยวผมกลับมา ดูว่าผู้กองอ่ะ ที่พูดว่ากำลังล่อซื้อยาสามร้อยเม็ด จริงหรือเปล่า เดี๋ยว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 วนกลับมาแล้วเข้าซอยนี้ ซอยข้างหน้ามีซอยอยู่ นะ ตั้งด่านนี้จะมาล่อซื้อยาได้ไงครับ ผมก็ไม่รู้นะ เอ่อน้องแจ็คก็ ลองเทเอ่อลองโทรเช็คผู้กำกับไปว่าเขาล่อซื้อยาจริงไหม แต่ที่ผมเห็นเนี่ย เขาเป่าทั้งหมดเลย ส่งเบอร์เข้ามาในไลน์ผมก็ได้ ทีแรกผมนึกว่ามีตรวจฉี่นะ รถรถคันนี้รถป้ายแดงนะ ไม่มีป้ายพรบแต่เป็นรถป้ายแดงไม่รู้ว่ารถ รถใครนะ เมื่อก่อนมีการตรวจฉี่ตรงนี้ แต่เมื่อกี้ไปเช็คแล้วไม่มีนะ โอเคครับขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะได้เปิดใหม่ เดี๋ยวผมจะดูว่ามีการล่อซื้อจริงไหม นะครับ สวัสดีครับ น้องเล็กพูดแบบนั้น สวัสดีครับ